สะดุ้งมาก
โอ้ยบางเข้าเลย
ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ แบบที่โอ้โหลูก
ใครนะ
อันนี้แท้
ตอนนี้เม็ดละสิบเก้าหรือยี่สิบไม่รู้
เข้มกู เลิศเออ น่ารักนะ
Fight!
ครับผมก็อันนี้กำลังจะเริ่มให้พี่แบงค์แต่งให้แล้วนะครับผม รอดูกันฮะ
เนี่ยนะคะ
ได้แล้วครับ ไม่ชินมากๆเลย
ว้าวได้อยู่ไหมครับ หล่อมาก
เราไปเลยเป็ดหมาอะไรเงี้ยมีหมีมีหมีน้องเคยเห็นหมีอ่า
จริงๆฉันมาหาแฟนด้วยจ้ะ
มาหาแฟนเหรอจ๊ะคนไหนจ๊ะแฟน
โอ้ โอ้ย
ก็ต้องตี
ต้องตีนะเกิดว่าใครทำผิดกฎจ่าจะตีเลยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ตอนนี้จอที่ปากใครนับ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า สี่ห้า หนึ่ง สอง สาม สอง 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 ไปไหมล่ะคืนนี้
ปากกี้
จังหวัดที่สามพยางค์เข้าใจไหมครับครับเพชรบูรณ์
อุดรธา
สามพยางค์เข้าใจไหมครับ
ราชบุรี
ใช่เหรอ
ราชบุรี
เออปาล์มเจ็บไหม
เจ็บ
เย้เรียบร้อย
เรียบร้อย
มานะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนสุดยอดมากครับแล้วก็หวังว่าจะสนุกกับที่ได้มาขึ้นเวทีวันนี้นะ
โอ้ยสนุกมากครับ
เก่งมากๆเลยครับ
เย้
ร้องลิเกเสียงหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> ไปตั้งคณะแข่งไหม
นะหมูกรอบ
นะครับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับ PERSES นะครับแล้วก็ศรรามน้ำเพชรนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ